สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนเศรษฐีและอนาคตเศรษฐีคริปโตเคอเรนซี ทุกคนทุกท่าน XRP ชนะคดีแล้ว XRP ไม่ใช่ Security ความเห็นของ Judge Torres นะครับ ผู้พิพากษา ระหว่างคดีหรือคดีระหว่าง XRP กับ SEC เนี่ย ท่านกล่าวอย่างนี้ท่านบอกว่า XRP ไม่ใช่ Security ใน Secondary Market หมายความว่าอะไร หมายความว่าการซื้อขาย XRP ผ่าน Crypto Exchange ไม่ถือเป็นการซื้อขาย Security XRP อาจถือเป็น Security เฉพาะการซื้อขายระหว่าง Ripple Labs กับสถาบันการเงินในช่วงต้นในช่วงแรกที่เขาเปิดขายนะครับ คุณแบรด การ์ลิงเฮาส์ CEO ของ Ripple ออกมาทวีตนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในคำพิพากษาคือ Digital Token XRP ไม่ใช่ Investment Contract หรือ Transaction ที่อยู่ในหมวดหมู่ของ Security ภายใต้การทดสอบของ Howey Test คุณสจวต อัลโดราดีนะครับ ประธานฝ่ายกฎหมายของ Ripple ออกมาสรุปได้ชัดเจนที่สุด เขาพูดงี้ครับบอกว่า ในบทบัญญัติของกฎหมาย XRP ไม่ใช่ Security การขายบน Exchange ไม่ใช่ Security การขายผ่านผู้บริหารของ Ripple ไม่ใช่ Security การแจกจ่ายโทเค็นให้ Developer ให้พนักงาน หรือเพื่อการกุศลไม่ใช่ Security สิ่งเดียวที่อาจจะอยู่ภายใต้หมวดหมู่ของ Investment Contract ในการทดสอบผ่าน Howey Test เนี่ย คือการขาย XRP โดยตรง ระหว่าง Ripple กับลูกค้าสถาบันในอดีต และจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เฉพาะกรณีนี้เท่านั้น จบนะครับ พูดง่ายๆก็คือในอดีตตอนที่เขาขาย direct หรือขายตรงให้กับระหว่าง Ripple กับลูกค้าที่เป็นนักลงทุนสถาบันเนี่ย ตรงนั้นหลายคนมองว่าก็ต้องไปเสียค่าปรับนะครับ อาจจะ สู้คดีอีกนิดหน่อยแล้วก็เสียค่าปรับจ่ายแต่จบ แต่สำหรับ Exchange สำหรับนักลงทุนรายย่อย เราพ้นมลทินแล้ว เราชนะแล้ว เมื่อคืนนี้เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอก เสียดายจังครับ อยู่อเมริกาตอนนี้ยังซื้อไม่ได้ ไม่งั้นผมคงได้กำไรมากเลยแหละนะครับ ข่าวดีคืออะไร ข่าวดีคือ เกือบจะทุก Exchange ในสหรัฐอเมริกานะครับ Coinbase Kraken Gemini Bitstamp Bitbuy Canada นะครับ เปิดหรือกำลังเปิดให้เทรด XRP XRP พ้นมลทินแล้วนะครับ คุณจะไปเทรด XRP หน้าออฟฟิศ SEC หน้าออฟฟิศกลตก็ได้ คุณจะไปเทรดในโรงพัก คุณจะไปกดซื้อต่อหน้าตำรวจ ไม่มีใครที่จะกล่าวหาอะไรคุณอีกแล้ว XRP ไม่ใช่ Security วันนี้ผมตื้นตันนะครับ วันนี้ผมรู้สึกตื้นตันที่สุดตั้งแต่ผมอ่านข่าวคริปโตมานะครับ เพื่อนสมาชิกที่เป็น XRP Army อดทนกันมาเป็นปีนะครับ ผมก็พยายามหาข่าวทั้งข่าวดีข่าวที่เกือบจะเป็นข่าวดีข่าวที่เหมือนจะเป็นข่าวดี ก็ วันนี้มีหลายข่าว แต่วันนี้ ผมอยากจะฉลองในเรื่องของ XRP นะครับ อยากแสดงความยินดีกับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาบอกถือจนมือชาแล้ว ถือจน เครียดจนนอนไม่หลับจนไม่รู้จะทำยังไงนะครับ2 ปีที่ผ่านมาอดทนมาด้วยกันโดยตลอด วันนี้เราชนะแล้ว XRP ไม่ใช่ Security วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม ผมมองว่า SEC มีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ แต่อีกไม่นานกระบวนการการต่อสู้ทางกฎหมายของเราก็ต้องสิ้นสุดลง แต่สำหรับโปรเจกต์อื่นๆ มันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ การต่อสู้เพื่อความชัดเจนบนอุตสาหกรรมคริปโต ท้ายที่สุดนี้ ผมอยากจะบอกให้กับทีมงาน กับเพื่อน กับครอบครัวของผม และสำคัญที่สุด เหล่าพลพรรค XRP Army ที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับ Ripple มาโดยตลอด จากสุดขั้วหัวใจของผม ขอบคุณครับ